สวัสดีจ้า เออ นี่แหละ วิถีความเป็นอยู่แต่ละมื้อละวันพี่น้องเอ้อ ดังไฟไว้ข้าง หม้อข้าวนึ่งข้าว ควนอุดเอาอยู่หั้นล่ะ ทำกินเฮ็ดกินควนอุดเอาอยู่เถียงนาตามเดิมนั่นล่ะ ปิดไปถ่าน จะได้มา อืม จักเป็นจั่งใดก็ตื่นขึ้นมาเมื่อยๆพี่น้อง <laughs> ส่ง ส่งกาแฟดำกินก่อนพี่น้อง ส่งแต่กาแฟดำล้วนๆบ่ต้องใส่หยังทั้งนั้นล่ะ ใส่น้ำหลายๆ ต่างกินน้ำร้อนน้ำอุ่นไปในตัว กาแฟดำจ้า เห็นกับยายยุ่นก็กิน นานๆที่กินก็กินกาแฟดำมันธรรมดา บ่ได้ใส่น้ำตาลบ่ได้ใส่หยังเลยล่ะพี่น้อง กาแฟดำใส่กดน้ำร้อนใส่ จางๆดอกกินรสจางๆดอกยายุ่น ถือว่าส่ำกินน้ำอุ่นน้ำร้อนเนาะ ตื่นเช้ามา ติดแล้วตัวถ่านนี่ นี่ยายยุ่นก็นึ่งข้าวตามเดิมแล้วพี่น้อง เตอะข้าวแล้ว เตอะข้าวใส่หวบไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว ยกขึ้นตัวบัดนี้ อืม เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ยกวิธีใดล่ะบาดนี้ <laughs> เลาะชม เลาะชมบรรยากาศอ้อมเถียงซะก่อน ตะไคร้มาปลูกใส่กระถางไว้ พอได้ตัดใส่แกงใส่อ่อม ปลูกไว้ใกล้ๆมือนี่แหละ อืม ชมสวน นำข้างเถียงรอบเถียงตามเดิมล่ะพี่น้อง สวนผักสวนครัว ผักแป้น ผักแป้นนี่งามเร็วแรงพี่น้อง ปลูกใส่กระถางไว้ ผักแป้น ทางในบ้านก็ ไอ้ ปลูกไว้คือกันผักแป้นจ้ะพี่น้อง ผักแป้นปลูกง่ายที่สุดเลยผักแป้น โอ้เอาไปมาหกเลยบ่มีหม้องย่างเลยพี่น้อง ต้นบักหุ่งมันใหญ่แล้วมัน หม้องย่างอ้อมไปมัน อ้อมบ่ได้แล้ว มันสิไปเหาะต้นไม้ โอ้บักพริกเขียว มื้อวานเอาในอั่น สมกันผสมกันเลยพี่น้อง ในผักอีตู่ไทยในผักชีลาวหว่านใส่รวมมิตรเลย <laughs> กระถางเดียวเลยพี่น้อง มันสิแล้วแต่ตัวใดสิเกิดให้ อันใด ต้นบักพริกมันแก่แล้วมันเซาเป็นหน่วยแล้วก็หลกออก ก็พรวนดินเอาในอื่นมาหว่าน นี่ติตอนกล้าใหม่ใหม่ผักอีตู่ กล้าใหม่ใหม่เป็นหลายหลายบัดนี้เหลือเท่านี้ จักแม่นอิหยังมากินมัน รึนกมาจิกกินรึจั่งใด ฝนเร่งบ่ว่างหั้นฝนรินตลอดมันเลยเปื่อย ชมสวนชมสวนสวนเถียงนา พู้น อ้าวหลานชายบ่ทันออกมาตั่วมื้อนี้ เสียง ควายน้อยงัวน้อยร้องแง่แง่อยู่พู้น ฮ้องเอิ้นหาตินั่นเอิ้นหาเจ้าของ มื้อนี้คือบ่เห็นออกมา อืมบ่ทันเห็นออกมา เอาควายออกย่างเลย อืม อืม <coughs> มันแม่นไป ใส่บาตรบ่มื้อนี้ย่ายูนบ่ได้ไปดอกพี่น้อง เมื่อคืนกินยาแก้หวัดแก้หยังนอนดีปานหยังกำลังลุกเดี๋ยวนี้ ลุกมาก็มา ดังไฟไว้ข้างหม้อข้าวข้างหวดข้าว อืม ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เอาหม้อข้าวเอาหวดข้าวขึ้นก่อนจ้าพี่น้อง โอ้ยจั่งซี้ล่ะย่ายูนก็เฮ็ดไปตามประสาล่ะพี่น้องเอ้ย คันสิยกมือเดียวก็ยกบ่ได้เดะ <laughs> บ่สิยกจั่งซี้บ่พี่น้อง ตั้งกระทะ ต้นกระทะใส่ก่อน ยกมือเดียวก็ต้องยกออกเทื่อละอย่างจั่งซี้แหละ นั่น มีความสามารถของคนไปได้บ่เนาะพี่น้อง นั่น ยกขึ้นแต่ละอย่างก็ใส่ได้ซั่นตั่ว ปิดไปก่อนพี่น้อง ข้าวเป่าไฟตามเดิมล่ะพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ โอ้ ยุงก็ได้ โอ้ ยุงก็กัดดีเนาะ